มีลูกค้าถามเข้ามาว่ากีตาร์ถูกกับแพงเนี่ยมันเกี่ยวกับระยะการใช้งานไหมแบบว่าแพงกว่าจะใช้งานได้นานกว่า หรือว่าตัวถูกเนี่ยจะใช้งานได้สั้นกว่า หรือว่าจะต่างกันแค่เสียง ก็ในความคิดของผมนะครับเราจะตอบแบบตรงๆเลย ก็คือเราต้องดูก่อนว่า หนึ่ง คือความต่างของ range ราคากีตาร์มันต่างกันแค่ไหน สมมุติว่าของ no name ราคา สามสี่ พัน กับของแบรนด์ที่ราคา เจ็ดแปด พัน หรือว่าหมื่นหนึ่งอันนี้บอกเลยว่าไม่ต่างดีไม่ดีของ no name ได้วัสดุที่ดีกว่าด้วย ได้สเปคที่ดีกว่าด้วย และเสียงดีกว่าด้วย แต่ถ้าเราไปเทียบกับตัวละ สี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยโอ้มันก็ต่างกันเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุเรื่องเสียงเรื่องการใช้งาน ถ้าเราใช้ของแบรนด์เนี่ยก็คือเราสบายใจตรงที่ว่าของแบรนด์เนี่ยก็จะมีการ คิว ซี หลายขั้นตอน มี shape คอที่เขาคิดที่เขาออกแบบมาแล้ว ว่ามันต้องประมาณนี้นะ เรื่อง fret คมไม่คมอีก แต่ถ้าเราไปเทียบกับพวกตัว สามสี่หมื่นเนี่ยมันก็ต่างในเรื่องของเสียงเรื่องปิกอัพที่เขาใส่มาให้ก็ค่อนข้างที่จะดีกว่า ได้ความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขา อย่าง Fender ก็จะมีความ twang ถ้าเราไปซื้อพวก Strat ธรรมดาเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ความ twang เสียง twang จะไม่ได้ความเป็น original ก็จะประมาณนี้ครับ